คนเก่าเล่าอดีต เล่าเรื่องราวที่ไม่ธรรมดาและน่าสนใจ ประวัติศาสตร์หนไหน ฟังเมื่อไหร่ก็ไม่เคยเบื่อ กับอาจารย์ธงชัยตั้งเจริญกุล อดีตคนกรมประชาสัมพันธ์ ซึ่งเป็นนักจัดรายการวิทยุที่รู้จักอย่างกว้างขวาง
ถึงเวลาตามนัดหมายแล้วนะคะที่เราจะได้พูดคุยกับอาจารย์ธงชัยตั้งเจริญกุลค่ะเมื่อตอนที่แล้วคนเก่าเล่าอดีตนะคะได้พูดถึงพระราชบิดาของสมเด็จพระนเรศวรมหาราชคือขุนพิเรนทรเทพค่ะได้รับการสถาปนาขึ้นเป็นพระมหาธรรมราชาเจ้าฟ้าสองแควให้มาปกครองเมืองพิษณุโลกหัวเมืองชั้นเอกนะคะพร้อมด้วยพระมเหสีสมเด็จพระวิสุทธิกษัตริย์ค่ะและที่พระราชวังจันทร์ทรงมีพระประสูติการสามพระองค์คือพระพี่นางสุพรรณกัลยาสมเด็จพระนเรศวรมหาราชและสมเด็จพระเอกาทศรสนะคะส่วนเรื่องราวจะเป็นอย่างไรต่อไปนะคะช่วงนี้ไปพบกับอาจารย์ธงชัยตั้งเจริญกุลค่ะรออยู่ในสายแล้วนะคะพร้อมที่จะเล่าเรื่องเก่าๆนะคะวันนี้จะเป็นเรื่องพระมหากษัตริย์กรุงศรีอยุธยากับเมืองพิษณุโลกตอนที่สามแล้วนะคะสวัสดีค่ะอาจารย์คะ
สวัสดีครับคุณพัชรินทร์สวัสดีท่านผู้ฟังที่เคารพทุกท่านครับ
ค่ะเชิญค่ะอาจารย์คะ
ครับเอ่อเมื่อกี้นี้คุณพัชรินทร์พูดถึงสมเด็จพระพี่นางสุพรรณกัลยาสมเด็จพระนเรศวรมหาราชและก็สมเด็จพระเอกาทศรสทั้งสามพระองค์นี่ประสูติณพระราชวังจันทร์ทั้งหมดเลยนะครับ
ค่ะ
ที่ทั้งสามพระองค์สามพี่น้องเนี่ยก็ ในขณะที่ทรงพระเยาว์ก็ทรงเจริญเติบโตอยู่ที่พระราชวังจันทร์เมืองพิษณุโลกนี่แหละ จนถึงปีพุทธศักราช สองพันหนึ่งร้อยหก สองหนึ่งศูนย์หก ไทยเราก็เจอเขาเรียกว่าเหตุการณ์สงครามช้างเผือก นั่นคือว่าในรัชสมัยของสมเด็จพระมหาจักรพรรดิพระมหากษัตริย์แห่งกรุงศรีอยุธยาก็มีช้างเผือกเกิดขึ้นมาเยอะเลยในราชอาณาจักรจำนวนมากเลยนะครับ คราวนี้ความก็ทราบถึงบุเรงนองบุเรงนองเป็นกษัตริย์แห่งพม่าแห่งกรุงหงสาวดี ก็อยากจะได้ช้างเผือกบ้างเลยเนาะ
ค่ะ
ก็แต่งทูตมาขอช้างเผือกสองเชือก กรุงศรีอยุธยาไม่ให้นะครับ เมื่อไม่ให้ก็เป็นเรื่องเลยคราวนี้บุเรงนองกษัตริย์พม่าก็ยกทัพมาด้วยกำลังพลจำนวนมากเลยนะครับผ่านมาทางด่านแม่ละเมา ที่แม่สอดด่านแม่ละเมาเข้ามาเมืองตากมาสุโขทัยมาถึงเมืองพิษณุโลก พิษณุโลกในขณะนั้นก็ยอมให้ผ่านเมืองแต่โดยดีเนื่องได้ว่าโอ้โหกำลังพลของบุเรงนองพม่าเนี่ยมาจำนวนเยอะเลยคนของพิษณุโลกสมัยนั้นไม่แน่ใจว่าจะถึง ห้าพัน คนหรือเปล่าเนาะ
ค่ะ
ทีนี้บุเรงนองก็ยกทัพไปจนถึงกรุงศรีอยุธยาก็รบกันอยู่พักหนึ่ง เสร็จแล้วก็เปิดการเจรจากันระหว่างสมเด็จพระมหาจักรพรรดิของไทยกับพระเจ้าบุเรงนองของพม่า พระเจ้าบุเรงนองก็บอกว่าอุตส่าห์ให้คนมาขอช้างเผือกสองเชือกท่านไม่ให้เราอุตส่าห์ยกทัพมาเอาสี่เชือก <laughs> ขอสี่เชือกคุณพัชริน
ค่ะ
คราวนี้เมื่อได้ช้างเผือกสี่เชือกไปแล้วนี่บุเรงนองก็เสด็จกลับนะครับที่ตอนขากลับนี่ก็ผ่านเมืองพิษณุโลก ก็มาถึงพิษณุโลกก็ได้ขอพระนเรศคือสมเด็จพระนเรศวรนี่แหละเอาไปเลี้ยงเป็นบุตรบุญธรรม พระมหาธรรมราชาพระราชบิดาก็ยอมยกให้ ก็เป็นนั้นว่าในปี สองพันหนึ่งร้อยหก สองหนึ่งศูนย์หก ในขณะที่พระชนมายุเก้าพรรษา สมเด็จพระนเรศวรมหาราชก็ได้เสด็จออกจากพระราชวังจันทร์เมืองพิษณุโลกไปประทับที่กรุงหงสาวดีของพม่าในฐานะบุตรบุญธรรมของพระเจ้าบุเรงนอง แต่ก็ได้ยินคำเรียกขานให้เป็นที่ขัดเคืองพระทัยเจ็บพระทัยเหลือเกินว่าลูกเฉลยว่าอย่างนั้น
ค่ะ อืม
กรณีทรงประทับอยู่ที่หงสาวดีหกปี จนถึงปีสองหนึ่งหนึ่งสองสมเด็จพระนเรศวรมหาราชพระชนมายุสิบห้าพรรษา ในขณะนั้น บุเรงนองก็ทรงยกกองทัพมาอีกครั้งหนึ่ง คราวนี้มาล่าเมืองขึ้นเลยทีเดียวมาตีกรุงศรีอยุธยาอีกครั้งหนึ่งนะครับ
ค่ะ
ก็สู้รบกันเป็นเวลานาน พอสมควรในที่สุดกรุงศรีอยุธยาก็แตกครั้งที่หนึ่งเสียอิสรภาพแล้วก็เป็นประเทศราชเป็นเมืองขึ้นของพม่า คราวนี้บุเรงนองพระเจ้าบุเรงนองเมื่อจัดการเรื่องทั้งหลายในกรุงศรีอยุธยาเสร็จแล้วเรียบร้อยแล้ว พระเจ้าบุเรงนองก็ให้พระมหาธรรมราชา จากเมืองพิษณุโลกขึ้นไปเป็นพระมหากษัตริย์แห่งกรุงศรีอยุธยา ก็ก่อนกลับ พระเจ้าบุเรงนองก็ขอพระพี่นางสุพรรณกัลยาตอนนั้นพระชนมายุสิบเจ็ดพรรษาเพื่อให้ไปเป็นมเหสี ของพระมหาธรรมราชาก็ขอเหมือนกันขอสมเด็จพระนเรศวรกลับเพื่อมาช่วยราชการ
ค่ะ
สมเด็จพระนเรศวรมหาราชก็ได้เสด็จกลับเมื่อพระชนมายุสิบห้าพรรษา มาประทับที่กรุงศรีอยุธยาในฐานะองค์รัชทายาท จนถึงปีสองหนึ่งหนึ่งสี่พระชนมายุสิบเจ็ดพรรษา ทรงได้รับการสถาปนาขึ้นเป็นอุปราช แล้วก็เป็นคตินิยมของกรุงศรีอยุธยาในสมัยนั้นว่า ใครก็ตามทีที่ได้ขึ้นเป็นอุปราชจะต้องไปปกครองเมืองพิษณุโลกในฐานะหัวเมืองชั้นเอกเพื่อเตรียมการที่จะขึ้นเป็นกษัตริย์ต่อจากพระราชบิดา สมเด็จพระนเรศวรมหาราชในฐานะองค์อุปราชจึงได้มาที่เมืองพิษณุโลกปกครองเมืองพิษณุโลกแล้วก็ประทับที่พระราชวังจันทร์อีกครั้งหนึ่งเมื่อพระชนมายุสิบเจ็ดพรรษาปกครองเมืองพิษณุโลกตามที่ว่า
ค่ะ
ทรง การเสด็จมาปกครองเมืองพิษณุโลกในขณะนั้นนี่อยากจะเรียนว่า ผู้คนเหลือน้อยมากเนื่องด้วยว่า พม่ากวาดต้อนคนไทยไปเป็นเชลยเมื่อคราวเสียกรุงศรีอยุธยาครั้งที่หนึ่ง ไปจำนวนมากเลย ก็เหลือคนไทยไว้ในแผ่นดินตรงนี้เนี่ยเหลือน้อยมาก และที่สำคัญคือ คนไทยที่เหลืออยู่นี่ก็กลัวพม่าเหลือเกินหนีเข้าป่าขึ้นภูเขาไปเสียเยอะเลย
ค่ะ
ก็จึงส่งให้คนไปตาม ลงมาบอกว่าพม่ากลับไปหมดแล้ว เมื่อผู้คนทราบว่าสมเด็จพระนเรศวรมหาราช เสด็จมาปกครองเมืองพิษณุโลกประทับที่พระราชวังจันทร์ก็ดีใจกันก็มาสมัครเป็นทหารในกองทัพของอุปราชเมืองพิษณุโลกตามที่ว่านี้จำนวนมาก คราวนี้ก็รวมถึงทหารเอกคู่พระทัย ซึ่งเกิดขึ้นในสมัยนั้นไม่ว่าจะเป็นพระราชมนูพระชัยบุรีพระศรีธรรมรัตน์อย่างนี้เป็นต้น ก็ทรงฝึกกองทัพเมืองพิษณุโลกให้เป็นกองทัพที่มีฝีมือในการรบ แล้วก็มีวินัยอย่างยิ่ง เพื่อเป็นกำลังสำคัญในการกอบกู้อิสรภาพของประเทศชาติบ้านเมืองต่อไปในอนาคต วันพุธหน้าจะพูดถึงพระมหากษัตริย์แห่งกรุงศรีอยุธยากับเมืองพิษณุโลกในตอนที่สี่ต่อไปขอบคุณที่ติดตามฟังสวัสดีครับ
ค่ะ ค่ะ สวัสดีค่ะ
ท่านจะพบกับคนเก่าเล่าอดีต ได้เป็นประจำทุกวันพุธ ท่านอยากฟังเรื่องอะไร หรือมีข้อเสนอแนะ แจ้งได้ที่ สวท.พิษณุโลก โทรศัพท์ ศูนย์ ห้า ห้า สอง หก เจ็ด ศูนย์ สี่ เก้า หรือเพจ เฟซบุ๊ก สวท.พิษณุโลก.